ไหวไม่ไหว โอ้ เอาอีก <laughs> ทางมันหนืดนะครับ แล้วมันจังหวะเลี้ยวหักศอกพอดี โอ้ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ เอ็น พี อาร์ ตัวนี้ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่งาน งานทอยใกล้ๆนะครับ เที่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้อันนี้ก็วิ่งไม่ไกลนะครับ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ระยะทางแค่ ประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็ลงตัวนี้ลงข้างถนนนะครับ ถมหน้าบ้านนะครับ ทำร้านค้า ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ระยะนี้ ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ รอรถไถมาดัน สายแบกนะครับ ใส่เต็มเลยนะครับเรา เดี๋ยวลงเที่ยวนี้แล้วก็เราจะย้ายไปวิ่ง ไปวิ่งลูกรังมาลงกบหน้าอีกทีนะครับ บ่อบ่อลูกรังแล้วก็อยู่นู่นนะครับ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยว ตัวนี้ก็งานเป็นงานด่วนนะครับ แล้วก็เลยย้ายมาทำก่อน รถ รถหกล้อก็เสียไปคันนึงครับ ตอนนี้เราก็เลยวิ่ง วิ่งทอยงานใกล้ไปก่อนนะครับ ก็เหลือรถอยู่คันเดียว เดี๋ยวบ่ายเราก็จะไปวิ่งลูกรังครับ ระยะทางก็อยู่ประมาณสองกิโลนะครับ นี่ก็เขาจะถมทำลานจอดรถครับหน้าบ้านนะครับ เนี่ยว่าจะเอาลูกรังมาลงเกตดินแล้วจะเอาลูกรังมาลงเสมอถนนนี่นะครับ ตอนนี้ หกร้อยคันเราก็น่าจะอยู่ประมาณ สองวันนะครับน่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็วิ่งไปคันเดียวก่อน รถร่วมเราก็เกี่ยวข้าวอยู่ครับตอนนี้ ก็ เดี๋ยวก็จะ น่าจะพักเที่ยงครับ พักเที่ยงก่อนแล้วก็บ่ายเราจะย้ายไปตักลูกลังมาลงนะครับ